อสม.เป็นการก่อกำเนิดโดยเป็นกำลังคนที่สำคัญที่จะขับเคลื่อนงาน ตามนโยบายสุขภาพดีทั่วหน้า 2543 และในแนวนโยบายนี้ก็เกิดจาก ทีมงานของการประชุมสุขภาพโลก ซึ่ง อาจารย์ดร.นายแพทย์อมร นนทสุตเนี่ยท่านเป็นบุคคลสำคัญที่ไปยกร่าง การประกาศ ปฏิญญา อามาตา นะครับคือการประชุมสุขภาพโลกที่ เมืองอามาตาประเทศสหภาพโซเวียตในยุคนั้นนะครับ ที่เขาประกาศที่เรียกว่า อามาตา Declaration นะครับหรือปฏิญญาอามาตา ที่ประกาศว่าพลเมืองโลก จะมีสุขภาพดีทั่วหน้า ภายในปี 2000 หรือ Health for All by the year 2000 นะครับเพราะนั้นการขับเคลื่อนกำลังคนก็มีความสำคัญ นะครับอาจารย์อมรก็กลับมาที่เมืองไทยก็เสนอรัฐบาลและก็กระทรวงสาธารณสุข นะครับในการที่จะ ยกระดับการพัฒนาเพื่อให้ประชาชนสุขภาพดีทั่วหน้า 2543 นะครับ ช่วงนั้นอาจารย์อมรก็เป็นท่านรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับประเทศไทยเราก็มีการประกาศนะครับที่จะขับเคลื่อนงานด้านนี้โดย ใช้กำลังคนคือพสสและก็ต่อมาพัฒนาเป็นอสม.อันนี้คือความสำคัญของอสม.ทำไมต้องอสม.ด้วยความเชื่อที่ว่าการสาธารณสุขมูลฐานนี้ต้องทำโดยชาวบ้าน นะครับเพื่อสุขภาพดีของชาวบ้านนะครับ อาจารย์อมรเองนี่เชื่อในความสามารถของชาวบ้านตัวแทนชาวบ้านก็คืออสม.ในการที่จะเป็นผู้นำ ชุมชน ผู้นำในการพัฒนางานสุขภาพในชุมชนนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องที่โดดเด่นมากของประเทศไทยเราคือเวลาผ่านไป4ทศวรรษนะครับประเทศไทยยัง คงมีอยู่ของการมีอสม.และตอนนี้มีจำนวนกว่าล้านคนอันนี้เป็นสิ่งที่สุดยอดมากแสดงว่า ทีมอสม.เองก็เป็นคนที่มีจิตสาธารณะได้รับการพัฒนานะครับซึ่งอาจารย์มรเองก็มีหลักสูตรของการพัฒนาอสม.พัฒนาอย่างต่อเนื่องมาเรื่อยๆมีหลักสูตรหลายหลักสูตรนะครับที่ต่อยอดหลักสูตรล่าสุดก่อนที่อาจารย์จะเสียชีวิตก็คือการพัฒนาแผนที่ทางเดินยุทธศาสตร์นะครับการพัฒนานวัตกรสังคมซึ่งก็คืออสม.กลุ่มหนึ่งที่มี ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ที่จะเป็นนวัตกรได้การพัฒนานวัตกรรมสังคมในชุมชนนะครับนี่คือการทำงานของชาวบ้านโดยชาวบ้านนะครับเพราะฉะนั้น การที่ 15 หน่วยงานเนี่ยมา ร่วมลงนามในบันทึกความเข้าใจร่วมกันนะครับที่จะพัฒนาอุทยานการเรียนรู้อสม.อมรออนใต้มันมีคำอยู่3คำคำหนึ่งคืออสม.คือคน สำคัญบุคคลสำคัญในการขับเคลื่อนทั่วประเทศมีกว่าล้านคนนะครับ อันที่สองอมรคือแนวคิด ปรัชญาแนวทางวิธีการทำงานที่เชื่อว่าชาวบ้านทำได้ด้วยตนเอง นะครับชาวบ้าน สามารถพึ่งพา วิธีการดูแลตนเองได้ที่เรียกว่า self-care เนี่ยนะครับอาจารย์อมรได้ ปักหลักปักฐานปลูกฝังความคิด ต่อยอดความคิดเหล่านี้มาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นในอุทยานการเรียนรู้อสม.และอมรเนี่ยก็จะต่อยอดความคิดเรื่องนี้นะครับสำหรับออนใต้ก็คือพื้นที่ทั้งตำบลนะครับเราจะทำเป็นพื้นที่เรียนรู้ที่สำคัญในลักษณะอุทยานคือมีการแสดงมีสถานีแสดงซึ่งกิจกรรมการเรียนรู้ของการมีสุขภาพดีนะครับของการ มีสุขภาพที่เรียกว่ากินได้ เพิ่มรายได้ได้ด้วยนะครับ ในพื้นที่ออนใต้ก่อนที่จะขยายไปทั่วประเทศเพราะนั้นเราก็เลยมีมอตโต้ว่าอุทยานการเรียนรู้อสม.อมรออนใต้พาชาวไทยสุขภาพดี ครับแนวทางการพัฒนาสุขภาพโดยประชาชน เพื่อประชาชนในรูปแบบของการสาธารณสุขมูลฐานในเทคนิควิธีการแบบอาจารย์อมรภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า Primary Health Care by Amorn Way นะครับซึ่งเป็นวิธีการที่ ถูกประเมินและตรวจสอบแล้วว่าเป็นวิธีที่มีคุณค่าและใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับยืนยันโดยพี่น้องอสม.ทั่วประเทศที่เป็น ลูกศิษย์ลูกหาหรือเป็นสาวกที่นำสิ่งดีเหล่านี้ไปต่อยอดเป็นนวัตกรรมสังคมเชิงสุขภาพเชิงสิ่งแวดล้อมเชิง การต่อยอดวิสาหกิจชุมชนต่างๆมากมายนั่นก็ย่อมพิสูจน์ได้ว่ามันมีประโยชน์จริงและท้ายที่สุดประชาชนจะพึ่งตนเองได้ ประชาชนจะดูแลสุขภาพได้ด้วยตัวเขาเองและสุดท้ายประชาชนทุกคนที่ใช้ในแนวทางนี้ในการพัฒนาสุขภาพตนเองเนี่ยจะสุขภาพดีพร้อมกับมีชีวิตที่ยืนยาว ในที่สุดนะครับผมเชื่อมั่นเช่นนั้นและคิดว่า ความเชื่อมั่นนี้จะเป็นจริงได้